มีเสียงเดินมาดูแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินได้ยังอยากลองชิมอ่ะ
แผลเด้ง
อายุผมมากแล้วปุ้ย ไปทุกสาย
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงนิด
好像就是那个。
好，谢谢大家祝福。
好像就是那个。
那我先讲哦，票券一定要送。
นี่ไงเข้าตรงช่องเนี้ยเขาจะเดินเข้าช่องนี้กันเนี่ย
อ๋อแบบลูกทอง
เราจะไปขุดทองกัน
เสียค่าเข้าไหมอ่ะ
ก็เสียเลยด้านขวามือ
โอ้ยอยากกินน้ำโค้กไม่ไหวละ
ครับ
หลังกล้องเนี้ย
เป็นห้องเลย
ไอ้ต้องเอาอย่างนั้นกับที่เขาลงสถานี ลุยฟางสักอย่าง ตีงานนั่นน่ะใส่กับเสื้อไหนกับเสื้อคลุมอ่ะ ที่สถานีลุยฟางสักอย่าง เออแบบมันใส่แต่เสื้อข้างในอ่ะแล้วมันก็ใส่เสื้อคลุมเดี๋ยว
ชินแล้ว เป็นไงนะเหมือนพี่น้องเลยอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามเปิด
ถ้าเปิดประตู
ประตู
ห้ามเปิดประตู
ห้ามเปิด
แดงไม่ไปละ ไปเกิดอะไรได้หรอ นอนเล่นนี่แล้ว
เขา
เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
รุนแรงมากเลยนะ เสียงดังเขาเดินมาดูแล้วเกิดอะไรขึ้น จะได้แล้วเขาไม่เปิดตัว
ห้องครัวนะ แต่ที่มีฝรั่งเข้ามาด้วยกันหายใจ
ฟิลเตอร์
อ๋อ
อ๋อฆ่าเชื้อเหรอ
ไหนหน่อยไหนหน่อย บอกพี่ไหนหน่อย
อันนี้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาอย่างนี้นะเห็นไหม
อืม
มาเล่นเตะกับนะครับมา เล่นเพลงแบบนี้นะ
อืม
เพลงเก่าเพลงโอดี้
ก็คนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหันมาหากล้องฟิล์มมาแล้วไงเขาเรียกว่าสูงสุดกับสู่สามัญเงี้ย
เพลงมีสูงสูงหน่อย
เออ
สุดท้ายก็กลับมาสู่แบบ basic เลยอ่ะ
โอ้แต่ที่นี่ เจ๊คิดว่าที่นี่นี่เจ๊ได้รูปสวยๆเยอะเลย
มันต้องลองอะเนาะกาแฟทองอ่ะ
เออมันต้องลอง
เท่าไหร่
แก้วเท่าไหร่วะ
200น่าจะได้
200โอเคได้
กะนะผมกะเอานะ
น้อยหนา200ยังกินมาแล้ว200กินได้ เป็นทองคำเปรียวอ่ะ เหมือนน้ำพวกมันไง โอ้ เล่นไข่มันได้มันดอยนี่ได้แบบสุด เหมือนเราไปเดินทัศนศึกษาในป่า
สวยสวยไหมไม่รู้
ทำอะไรที่นี่
พี่หน่อยจะพาไป เห็นปะ มาเติมแหล่เห็นปะ
เอาแล้วเอาไปไหน
อันนี้มีรถไฟเหรอไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้ยติ๊กงามงามพรุ่งนี้ อะไรที่มันเป็นเส้นๆ โอ้ยตรงนี้ต้องปิด ตังให้ลุงหน่อย ตังให้ลุงหน่อยเร็ว อย่าดูเฉยๆลุงบอกว่าได้โปรดพี่หอยจก จกตังให้ลุงยุ่ง เนี่ย พี่หนุ่มมันดึงกัวเนี่ยมันข้าม
โอ้โห เลนมันเลนกว้าง
ไม่ใช่โคตรประชดอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ตลอด
วันนี้ลืมเพื่อนจะตังค์มาด้วย
เองถ่ายรูปติ๊กเองถ่ายรูปให้หนุ่มดิ ถ่ายรูปติ๊กดิ
บาท200
ผมใช้คนขุดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้เหมือนวิธีเขาทำของ
ไม่ข้างล่างนี่คืออะไร
อ๋อเอาไม้มากำไว้
เขาบอกมีแล้ว
อ๋อคือแบบก่อนก็ขุดอย่างที่เลยแล้วมันมีแค่หินนี่เลยเนาะครับ
อืม อืมเนี่ยปุ๊บจะยังนะ
คือว่ามีแต่หินเลยไง
ใช่มีแต่หินขุดที่เลยเป็นหิน
เหมือนแค่เหมือนที่ดินอ่ะมันไม่กับคุ้มแก่มา มือเป็นแก้วสาวหลอก
ใช่เคยดูสารคดีแล้วเจอแบบมันคืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เยอะ เก็บถุงไว้
โอ้ย ถ้าทองมาคูทองกับมูร้อนอะไรเป็นทองกันเนาะไม่อยู่เรื่องเหมือนหินนะ ก็ไปดูทอง
ฮะ
วอฟเฟิลวอฟเฟิล
ก็เราจะไปร่อนอยู่ไง
หวานมากเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
มีวาฟเฟิลไหม
จะซื้อเหรอเดี๋ยวเอาเข้าไปดูก่อนก็ได้ป่ะ
ได้ เปิดติ๊กคือแบบอะไร
ไม่รู้
60แล้ว
อะไรอ่ะ
เอา15บอกหล่นนะ โอ้กาแฟแบบพูดแป้งเนี่ย45 บาทเลยเนี่ย
ขายไงอ่ะนี่ไง
กาแฟ
ร้านค่ะ
อ่ะกินไวไฟพาสเวิร์ดด้วย เต้งเรากินกาแฟ กาแฟมันร้อน มาแล้ว
อันนั้นอยู่ โอ้ คือความรุงรังมากเลยวันเนี้ย
ถ้าตังค์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าตังค์นี่ไปเอาไปยัง
ว่าเราต้องไปตรงไหนเดินขึ้นมาข้างบนนู่น
ระวังรถเนอะ
แต่ที่จริงคือมันเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแต่มันไม่ถ่ายญี่ปุ่นมาถ่ายไต้หวัน
ใช่
ไปได้ไหมเดินเข้าไปค่อยๆเข้าไปไปพอถึงเดินวนแล้ว
เออแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ มันจะหลงกัน ไอ้ขนมบัวลอยใช่ปะ
อือหือ
เอามุกไปเขาเนี่ยร้านนี้ต้อง ร้านเนี่ยกับที่ลำ นั่น
สักแก้วปะ
ไป
แก้วเดียวกินไปก่อนนะ
จะซื้อก็ซื้อเลย จะซื้อก็ซื้อเลย
มาพี่ซื้อมาหนึ่งแก้ว
我没有跟他们演过啊，我有没有跟他们一起唱？
หนาวหนาวหนาว ก็จิ้มแล้วจิ้มไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาเข้าไปอยู่ในนี้
โอเคพี่ยกเอา
อ้วนก็แบบกล้าดูเลย
หมดแล้ว
นมชัดๆลำหนา
เอาไปแล้วก็ส่งต่อไป
ต่อไปเอามา
ที่ชวนเดียวนะเดียวนะสลับด้าน
ฮะ
เดี๋ยวนี่อันนี้สามัคคีกินใช่ไหมเนี่ย
มาพี่
เดี๋ยวถ้าเกิดติดนี่คือติดทุกคนใช่ไหม ไม่เว้นใช่ไหม
ถ้าโดนกากับโดนหนึ่ง มันเป็นนมอ่ะ
นมไหมครับ
ว่านมเนี่ยหอมหอมกว่านมที่กินที่
ลองชิมดู
อร่อยมาก
เออ
เอาเลยเอาเลย
นมที่กินแล้วนมสดที่กินที่สนาม
พี่ว่าอันนี้
กินกินเนอะ
บินอ่ะ
อันนี้กับ
ไม่เป็นไรเนี่ย
ไทเกอร์ไหนลำ
อันนี้ดังที่สุด
อันนี้ลำกว่าพี่ก็ว่าอันนี้
เอาแก้วหน่อยแก้วหน่อย
ไทเกอร์นั่นมันจะมีกลิ่นชานี่กลิ่นนมมันอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันเนี้ยดัง
นมกินยัง
ตีเลยคือที่ญี่ปุ่นก็ดัง
อ๋อยี่ห้อเนี่ย
ไทเกอร์มันบอกไม่ได้กินชาเป็ดแล้วว่าน้องว่ามุกมันลำมุกมัน ไม่เป็นไรเราก็ชิมไปตามทาง
ว่าแล้วถ้วย30
คืออย่าง
ข้าวเนื้อ
ใครสั่ง
ไอ้อ๋อยแก้ว
ฟังแล้วอ่ะ
กินได้ยังอยากลองชิมอ่ะ
ลองอ่ะ
เนี่ยเนาะ
เอาอย่างนั้น
มันแบบ
ปุ้ยปุ้ย
ออกอะ
อืม
ได้
เนื้อนี่ของเนื้อนี่ครับ
ไม่มีการได้กินแบบทุกคนแบบซว้ามือออกหมดอ่ะ
ไม่ใช่ใช่
อ้าว
แก้วซัน
ของน้องมันมีเส้นเออของน้องอ่ะ
แก้วจะกินกับข้าวไงรู้จัก
อืมมันเย็น
มันเนื้อละ
มันเย็นเหรอ
ใครมาได้ช้อนเตื้อ
เอ้ยเพื่อนกินได้
เอาช้อนก่อนเอาช้อนก่อน
เอาหนึ่งอันครับเผื่อไว้ก่อน
ปลาถ้วยปลา
เอาช้อนก่อนครับเอาช้อนก่อน
เนี่ย
มันเนื้อละ
ปลา
ว่ามันร้อนเย็น ก็ตะเกียบมัน
เดี๋ยวรอแก้วแป๊บนึง เขาว่าช่วงนี้คนน้อยอ่ะปกติคนจะแน่นเลยนะ ไม่โล่งไม่โล่งแบบเนี้ย
รอเว้ย ไต้หวันเลยอ่ะ เรื่องปีเตอร์ปีไปรุ่นนี่ตรงรุ่น
ไม่ต้อง
แม่พี่
เอามาเส้นช่างสอง
พี่ไปไหนอ่ะ
ฮัลโหลเดินใกล้ต้นก้อย
อ๋อใกล้ถึงบ้านแล้วกัน
ผงอัลมอนด์
อือฮึ
อ๋อ
ได้10กล่อง3เข้มชิมอะไร
<laughs>
ได้10 กล่อง5เลย
ไม่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเดินออกมาทางนี้มา ไม่เอาเพิ่งกินนะนั่นไปมันแห้งขนาดนี้ ต้องเดินง่ายครับ
ยก ขยบขึ้น
อุ้ย ร้านนี้ต้องมีหมูแน่เลย
หนึ่งเดี๋ยวนะ แล้วก็นะ หนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง รูปหนึ่ง คือมันเยอะทุกตลอดเลยปุ้ย โอ้ยปุ้ยโอ้ยโอ้ยปุ้ย
ฮะ ไอเสี่ยวหลงเปาไอ้นี่ป่ะ
อืม
อย่าได้กินอีก เขาไม่ชอบกินขิง ถ่ายวิดีโอหรือถ่าย
ดู
เสื้อหมา ข้างน้องเป็นแผลเอง
อืม อายุของมากแล้วปุ้ย ดูเดี๋ยวโอ้
น้องเป็นแผลอ่ะ
โอ้น่ารัก <laughs> อ้าหาว
เองเดินดูได้เลยเนี่ย
ไปดูซ้ายปุ้ยจะถึง
ไหนนี่เหรอ
เดินไปซ้ายนะ
อ๋อมุมเนี้ยนะ
ใช่
ที่บอกว่าเราไม่ต้องไปกินใช่ไหมเรามาถ่ายรูปพอ
อืม
เราไม่ต้องไปกินมันแพงหรอกถ่ายรูปพอ โอ้ย น้ำเดินไป
มันเป็นร้านอาหารนะครับพี่อ๋อย
พี่กับพี่อ๋อยยืนก่อนเลย ถ่ายรูปพี่อ๋อยกับพี่ปุ้ยก่อน คุณถ่าย
เดี๋ยวนะแป๊บนะขอถ่ายไว้ก่อน อ่ะ อืม ไปติ๊กไปไปไป
เราเดินตั้งแต่6 โมง 3 ทุ่ม ที่3 ทุ่มอะ
ติ๊กติ๊กมาถ่ายมุมเนี้ยสวยติ๊ก เดี๋ยวเดินขึ้นมาก็ได้
ไอ้ตัวนั้นลงมาถึงตรงนี้เลย ที่อยู่บนนู่นน่ะ
ติ๊กเดินเข้าไปเนี่ยพี่อยากมาดู
ดูอะไรคะ
เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย ไปเถอะ
รู้ว่าตามมา ใจมากผี มันเป็นมิวเซียมเหรอเป็น
มันเป็นโรงหนังเก่า
อ๋อ
你好，我们可以先酒精洗个手，量个额温哈，嘿，
อืม อืม
哎对对，嘿，谢谢，嘿，没关系，谢谢，你好。
เป็นโรงหนัง
พี่หอยเรากลับไปนี่ประมาณกี่นาทีคะ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงนิด
ทำไมเข้ามานี่รู้สึกมันมึนหัว
ดี
พี่หอยลงไปก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาบนสะพานเนาะ
ๆอ่าฮะ เก้า เล่นบิงโก
两我欲送，两我欲送，我欲送，我欲送，我欲用送的倒啊！对不对？我有送你，无送你，按呢算阁无公平，对毋对？
พี่อ๋อย
啊，赌气，
เหมือนบ้านเราเลย
ประมูลของเล่นอ่ะ
赌烂，无啦，
ของเล่นแน่นอน
赌烂，赌气，拢用送的送送的，好，有一、两、三、四、五、六、七、八，八个不阿杂，按呢较袂破产，这个十几个就破产啦。
246。
มีเนาะสวยอ่ะ
谢谢，好，那个好，那就感谢大家哈。OK，好，那个有
慈禧，
那个是要花钱的哈。
我忘记了。好像就是那个。
好，谢谢大家，祝福你们哦。那我先讲哦，票券一定要收好，来再来第二个，我拜托你们一件事，来大哥注意听，
谢谢。
等一下你有空把手机的。
他จะเล่นอะไร เล่นอะไร
在这边说明弹珠台的注意事项：禁止丢球、踢球、趴坐在球上。里面的灯条、灯箱，请勿触碰，以免发生危险。5岁以下的儿童入内需要家长陪同。180公分以上的体重，入会造成小心头部。入场及离场都会进行手部消毒的动作。